ฮัลโหล ไม่มาแล้วล่ะทางเนี้ย รอกับตัวเองเลย พี่ตู ที่นี่คือที่ไหน
ที่นี่คือเหนือเหนือฟ้าแคมปิ้งพรุ่งนี้เราจะ ไปเข้าป่าใต้ร่มเย็นกันคือสันเย็น
วันนี้เราจะนอนที่นี่เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมากทำให้น้ำ น้ำก็จะสีไม่ค่อย ไม่ค่อยใสเท่าไหร่ที่ที่เรานอนเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่ามันมีความชิดติดกับธรรมชาติมากๆ นี่คือทางที่เราจะ มานะจ๊ะ
เราคิดว่าเราต้องเจอฝนแน่นอน แต่มาป่าใต้ถ้าไม่เจอฝนนี้ก็คือไม่ถึงคอ
ไม่ ไม่มาโอ้ยดีทางพ่อแม่พี่น้อง ไปจ้าถึงแล้ว พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ
ไม่
พร้อมไหมคะ
อีกนิดนึง
พร้อมไหมคะ
ไม่พร้อม
ผู้พันพร้อมไหมคะ ฮะพร้อมมากนะคะ
รอผู้กองกองไว้อยู่
ไปป่ะ
ไป
ไป
ไปพร้อม
ไปป่ะ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
ไป ไปเลยโอ้ยไปเลยไป
พร้อมแล้วครับโอเค
ดันข้ามน้ำ
ไปดีๆนะน้อง
ไปก่อนไปก่อน ตรงนี้เราเดินทางมาได้
อ๋อแต่อีกเนินนึงไม่ต้องรีบก็ได้
เท่าไหร่
สองโลกว่าเอง ทำไมหน้าไม่มีเหงื่อ
เฮ้ยไม่เหลืออีกโลเดียวนี่สามโลเจ็ดแล้วนะ
ก็เหลืออีกโลเดียวใช่อีกเนินหนึ่งอ่ะ
หน่อไม้ก็ดีที่เป็นแฟน
ลองมา เรารู้สึกว่าแบบเหนื่อยมากนะ เหนื่อยมาก คือตอนเนี้ย น้ำหมดแล้วด้วยอะ เดินมาได้ประมาณหกกิโลละ ไม่รู้ว่า จะถึง ตอนไหน นี่คือทางที่เดินลงนะคะ เลาะห้วยไป เพราะว่า ทางที่มองเห็น ไม่มีละ นี่ก็คือ บรรดามอสต่างๆนะขึ้นเต็มเลย นั่นนั่นนั่นเข้าเป้แล้วเข้าเป้แล้ว เป้ใคร เป้ใครเข้าเป้แล้ว
เป้ฉัน จะมาถ่ายรูปทำไมเฮ้ยเดี๋ยวมันหลุดไปข้างในเสื้อ
อุ้ยมันก็หล่นแล้วจริงๆพี่ อ่ะลงมาละเรียบร้อยออกแล้ว
ถ่ายเลือดด้วย
ถ่ายเลือดด้วยถ่ายเลือด
หืมอิ่มค่ะหันมา เรียบร้อย ตอนนี้เรากำลังจะมา <laughs> เดินไปทำทางเพื่อ ล้างก้น
กำลังเดินทางต่อ อันนี้เหลืออีกครึ่งชั่วโมงเคลียร์ตรงนี้เสร็จ move on
คือทางมันก็มีแต่ ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้น แล้วก็ลง ฮึบ ขี่เก่งนะคะ
พี่เก่งค่ะ
กำลังจะนะโอ้ เราทำยังไงคะวิธีการก็คือหยิบน้องขึ้นมาเราก็ปั้น ปั้นปั้นปั้นน้อง
มันไปใส่เพื่อนนะคะ
เราก็
เพื่อนกัน
น้องเขาจะพยายามสู้นิดนึงเขาก็ดีด อ๋อดีดไกลมากโอเค <laughs> อยู่แค่สามสิบเซนข้างหน้า มันคุยกันด้วยพี่ว่ามันคุยกัน ไปทางไหนดีเอ้ยไปทางไหนดีวะเอ้ยอย่ามาแลงเลนกูนี่มันเลนของกู เข้าทางนี้ดีไหมดีไหมดีไหมโอ้มีรู อ้าวดึบไปแล้วหาที่อยู่
ไหนอ่ะไหนไหนไหน
เนี่ย
ยา
ฮะอ๋อ โธ่ เข้าหลุดอันนี้ไปคือสันเย็นแล้วเหรอ สันเย็นทำไมมันถึงชื่อสันเย็นวะ
เดี๋ยวพี่จะรู้
อาบน้ำกันจ้า
พอลงเล่นแล้วสบายมากไม่หนาวแล้วค่ะ พอตอนที่นางไม่ลงนี่คือหนาวพอลงแล้ว
สั่นเลยใช่ไหมใช่
ใช่พอลงแล้วนี่แบบโอ้มีความสุ่ขมาก
ใช
No wonder is that the sound of silence. Fool said I, you do not know.
คืนที่สอง ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มยี่สิบแปดนาที Good night เชฟคะ วันนี้ทำอะไรคะเชฟ
วันนี้ผัดผัก
มีปลาสายอวนทอด
ใส่อ้วนใส่อ้วน
ปลาสายอวนทอดอร่อยมาก
เจมิน
เอีย
ๆชิมมาติดใจต้องซื้อไปฝากพ่อด้วยนะ อาหารในป่ากินดีกว่าที่เราอยู่บ้านอีกอ่ะ
อืม
ไปน้ำไปเลยฮะ
ตอนนี้ก็พักเที่ยง
ยังเป็นฟิลป่าอยู่
กินข้าวแล้วค่ะ ข้าวก็เป็น
เดี๋ยวใส่ถุงกันดากไม่ต้อง
คั่วกลิ้ง
หลอด
โคตรอร่อย นี่คือพี่สองจุ่มนะคะ เราก็เป็น
รอดนะคะ เรารอด
บุคคลซึ่งพี่สองจุ่มฮัลโหล
ฮัลโหล
เราก็เป็นสามคนที่เป็นสายอ่อนนะคะ
แก๊งเทเลเทบบี้
แก๊งเทเลทับบี้นะคะ สายอ่อนวิกค่ะ ส่วนอันนู้นก็เป็นสายแข็งนะคะ ไปนั่งกินข้าวกัน
มามาด้วยกันไหม
บ่ไหว ไปบ่ไหว
ถ้าไซส์เท่าเดิมอะไป
อืม มาแล้ว ฝนมา วิธีการลงผาปะการัง ทำไมน้องลงง่ายวะ ฝนตกแล้วนะคะ ฝนตกแล้ว เดินเข้ามาในหมอก แล้วก็ในป่า ฝนตกทุกวัน วู้
ทางนี้ใช่ไหม
เจอแล้วพี่
ขึ้นบนใช่ไหม
พี่ไม่ข้าม
ข้างบนก็มีข้างบนก็มี
ลงมาก่อน
ข้างบนก็มีไปข้างบน
อ๋อ ตรงนี้พี่ เจอแล้วเจอน้ำตกแล้ว แล้ว คืนสุดท้าย เย้ มาก
เดี๋ยวก็หาทำเลค่ะแคมป์คืนสุดท้ายคือแคมป์นพคุณด้านล่างเขาบอกว่าจะเป็นเหมือนอ่างยากุซี่
หาทำเลผูกเป เดี๋ยวเราจะไปดู
อ่างใหญ่เราจะไปอาบน้ำตรงนั้นกันจ้ะ
ไอ้ยะไอ้ป่าสักทำไง อิจฉา
ให้ป๋าสักอิจฉาแล้วจะเอาป๋ามาวันหลังนะป๋านะ ป๋าต้องมากับลูกสาวคนนี้นะคะส่วนลูกสาวคนนี้ลางานไม่ได้แล้วค่ะ
ลูกสาวคนนี้นะ คนนี้
ป๋าต้องมากับลูกสาวคนนี้นะ
ให้เขาดูแล
<laughs>
อันนี้เชือกอะไรบ้างเนี่ยพี่ทำไมมันยาวขนาดนี้
ไม่มีอะไรเชือกผูกเปอย่างเดียว
เชือกผูกเปอย่างเดียวเหรอ
ใช่ อ๋อ ถ้าส่วนเหลือก็ไปตากผ้าไง
อ๋อ
มันเซตเดียว
ยาวๆ
นักข่าวชาวบ้านเนี่ย
ฮะ เรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของคืนที่สามเพราะว่าเราเสร็จแล้วไงมีคนทำให้หมดทุกอย่างไงพี่
ประมาณนี้นี่
เปลบนเดินลอดเลย <laughs> การขึ้นเปนะจ๊ะไป
ได้ไหมพี่กบขึ้น
<laughs> อืม
ไอ้พี่กบขึ้นก่อนโอเคได้
ได้ได
แบบนั้นแหละโอ
้
แต่เราจะนอนกันได้ไหมอะ
เค
เมื่อวานอุ้ยเอาหัวทิ่มเข้าไปก่อนเลย แล้วก็ กลับตัว
อ๋อเราตัว
กลับตัว <laughs> เอาหัวเอาหัวเข้าไปในเปก่อนนะพี่แล้วก็กลับตัว
อ่าอ่า
และตรงนี้ก็จะคือแรง จากุชชี่ของเรา เป็นไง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 
สุดยอดครับ
จากุชชี่จ้า
จากุชี่ของ
ส่วนตัว
บ่อรวมบ่อรวมต้มรวม
พอรวมพอรวม เสร็จแล้วนะคะนี่คือ ราวตากผ้า นะจ๊ะอันนี้คือเต็นท์ที่สนุกอุ๊ย หนึ่งคืนนี้ พอแล้วต้องการแบบคลุกคลิก พอแล้วพอแล้วพี่
คลิกคลิก
ต้องการแบบคลุกคลิก
โอเค
ปลาลิ้ว
อืมอันนี้คือ
จะเอาไปไหว้พระ อันนี้เป็นดอกกุหลาบ
อันอันไก่ไก่แซ่บ ยำไก่แซ่บ
นี้ขอแบบนี้
เป็นสาขาไหนคะ ไม่ทราบว่าหมอคะสาขาไหนคะไม่ลองเหรอคะ
ไม่เอาครับ
ไม่ลองไม่เอานะคะ
ไม่เอาครับ
สกจี้
เรื่องใหญ่
รอคิวต่อไปไหมคะ
ตัวไม่ได้
เออไม่เป็นไรค่ะเมื่อ
คอไม่ได้เงย
ฮะ
วานได้แล้วค่ะ
หน้าไม่ได้
ได้ยินอยู่ถึงตรงนี้เลยอย่าทำอร่อยนะคะ ทำอร่อยเอาจะหมดเยอะ
สบายดี
สบายดี
แต่อีกนิดเดียวก็จะตายแล้ว
มั้ง <laughs> ตอนนี้ยังโอเค ตอนนี้เราอยู่บนยอดเลยเนาะยัง
ใช่ ยัง
โอ้ยนั่นไง ไปอีก
ยอดยังยอดยังอยู่อีก
ยังจ้าอย่าเพิ่งหวัง อย่าเพิ่งหวังว่าเป็นยอด
โอ้ my god
กำลังขึ้นเหนื่อยมากแล้วเดี๋ยวก็จะลงแล้วค่ะ แล้วก็จะลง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 ค่ะ
โอ้
ลงไปขาก็จะไม่อยู่กับตัวค่ะ จะอยู่จะอยู่บนยอดแต่ตัวลื่นลงไปแล้วค่ะ ขาขาดขาหลุด
ขาละขาหลุด
ขาลาก
มา นี่นะ มาจากทางนั้น ลงมาขึ้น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  โอ้ ไปต่อค่ะ มาพี่ ชมหน้าผู้ที่เสียสละนะคะ อยู่กับอุ้ย <laughs> เราขอใช้คำว่าผู้ที่เสียสละด้านหลังอุ้ย ถามคนข้างหลังนี่ห้ามเดิน นำหน้าอุ้ยนะคะ <laughs> เพราะว่าไม่งั้น อุ้ยจะเหลือคนเดียว
ขึ้นจะวังเวงมาก
<laughs> จะวังเวงมาก ไม่มาแล้วล่ะทางเนี้ย รอกับตัวเองเลย
ไม่แต่ถ้าลงไปนะวันที่สี่ผ่านพี่ตู่ไปเลยนะ
พี่ในพานเขาอาจจะไม่รับหนู
พฤศจิกาถ้าดูไปไหมอ๋อ
<laughs> พัน ตอนนี้เราอยู่ที่ระดับความสูง หนึ่งพัน สามร้อยเก้าสิบหก สภาพขาลงนะคะ คือคนนี้ต้องถอยหลังลง นี่ลงมา จะ จะสามสี่ชั่วโมงแล้ว ลงอย่างเดียวเลย ทาง มีหลายทางมาก ต้องคอย กู่เรียกไว้ รับมุมกันก็ มองไม่เห็นกันแล้วนะคะ ต้องดูสัญลักษณ์ที่ พานกับคนข้างหน้าเขาทำไว้พวกรอยเท้าอะไรเงี้ย โคตรดงดิบจริงๆย้ำอีกครั้ง คนนอนตรงนี้เมื่อคืนนะ ใช่ไหม อะไร กลัวพี่ใหญ่ กลัวพี่ใหญ่ปะ
เขาไม่อยากเจอ
เราก็ไม่อยากเจอเขา ออกมาแล้วอุ๊ย โอ้เอาไม่ได้เดินดูทาง ออกมากันสองคน กับ <laughs> น้อง ไม่เหลือใครแล้ว <laughs> สายช้าสายเต่าสายคาน อ่ะนี่เหรอ
ที่ขยี้ขยี้ให้น้ำมันออกแล้วก็ทา
เนี่ยนะ อ่า เนี่ยนะ ตับเสือ
ต้นสาบเสือ
จบทริปแล้วจ้า เขาสันเย็นนะจ๊ะจังหวัด NAKORNSRITHAMMARAT สี่วันสามคืนบ๊ายบาย
ไหลลงไปนู่น
อย่างน้อยก็ไม่ใช่คนสุดท้ายวะ
เป็นชุดแรกเป็นชุดแรก
เหมือนวางแผนไว้เลย
อย่าง
เป็นชุดแรกนะที่เราไป
อะ
อย่างน้อยอย่างน้อยก็ไม่ใช่คนสุดท้ายนะพี่หมอนะ
อุทยานกัน
อ่า เหมือนวางวางแผนเทลนี้ไว้แล้ว
แต่ว่าเป็นความหนักใจของยูมากเลยน้องยูบอกว่าจะได้แบกกันไหมเนี่ย
มา ยู ตอนแรกยูบอกว่าอะไรตอนหนูขาพลิกมันลงมาขาพลิกอีกรอบนะยูบอก พี่เป็นไรเปล่าแม่แม่พี่ตกใจผมก็ตกใจ
ผมตกใจกว่าอีก
ผมก็ได้ยูแบบนี้เลย หมายบอกว่าผมตกใจพี่มาอีก
เราลงจากยอดนั้น
มา นู่นนะ เนี่ย